สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอ๊ตออฟโรดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์บริการบางนานะครับ เราจะมาทำการรีวิวเจ้า Ford Everest Titanium Plus นะครับเรามาดูกันนะครับว่าชุดแต่ง มาตรฐานกับชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่เราตกแต่งเพิ่มกันไปเนี่ยจะมีอะไรบ้าง คันนี้ก็จะเป็น EVEREST Titanium สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกสวยๆเลย กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะครับ เป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงพร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ 1 2 3อะคริลิกด้านบน สวยๆเลยครับ ไฟหน้ามัสแตง นี่ครับ ไฟหน้ามัสแตงคีบ 3 คีบ พร้อม Devil Eye นะครับ สีแดง ด้านล่าง นี่ครับ ด้านล่างเราก็จะติดไฟให้ตรงไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนให้ แล้วก็จะเป็นชุดแต่ง Victor นะครับ ชุดสเกิร์ต Victor รอบคัน หล่อเท่เลยครับคันนี้ ดูทรงซะก่อนชุด Victor รอบคัน เซ็นเซอร์ด้านล่างเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 6 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ คิ้วล้อ นี่ครับ คิ้วล้อเข้าทรงเขาแบบบาง แล้วก็ตัวนี้ แม็กพร้อมยาง แม็กก็จะเป็นลาย Vapor นะครับ นี่ลาย Vapor เลย สวยๆเลย ยางก็จะเป็น 275 55 R20 นะครับ Monster AT1 นะครับผม ขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้น ให้รับกับตัวรถนะครับ ซึ่งเดิมๆก็จะเป็น 265 50 ขอบ 20 นะครับ 265 50 ขอบ 20 นี่ ครอบข้างแล้วก็ครอบให้ครอบกระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวด้านข้างนี่นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้าง นี่ ก็จะเป็นไฟกระพริบให้ นี่สติ๊กเกอร์รอบคัน wrap สีหลังคา wrap สีหลังคาเป็นสีดำด้านนะครับผม หล่อๆเลย นี่ตั้งแต่คาน A เลยครับ ไล่มาคิ้วกันศาสตร์ เบ้ารองมือเปิด สติ๊กเกอร์คาดคำว่าเอเวอเรสต์ หล่อครับคันนี้หล่อมากเลย แม็กพร้อมยาง Vapor ด้านหลัง มาดูด้านหลังกัน นี่ด้านท้าย ด้านท้ายเราก็เปลี่ยนไฟท้าย แล้วก็ไฟตรงกลางด้วยนะครับผม เปลี่ยนหมดเลย ด้านล่าง ไฟตัดหมอก ตัดหมอกหลังเราก็เปลี่ยนให้ ตัวนี้เหยียบเบรกถึงจะติดนะครับ แล้วก็ชุดท้าย Victor ชุดท้าย Victor เช่นเดียวกัน wrap หลังคาด้านบน wrap หลังคาด้านบนหล่อครับคันนี้หล่อมาก ทรงดีดูดี สวยครับคันนี้เปลี่ยนยกชุด ดูด้านท้ายนะครับ หล่อๆเลยเดี๋ยวให้น้องเขาไปกดไฟเบรกดู นี่ครับหล่อๆไฟเต็มนะครับ ไฟตัดหมอกไฟกลางไฟบน เต็มๆเลย แล้วก็คาดเอเวอเรสต์เข้าเกียร์ถอย นี่พอเวลาเข้าเกียร์ถอยตรงนี้นะครับ เอเวอเรสต์ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีขาว นี่ เหยียบเบรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับหล่อเท่เลย หล่อครับคันนี้หล่อมาก พาไปดูด้านในนะครับผม นี่ สเต็ปด้านในก็จะหล่อเท่ขนาดนี้เลย พรมก็จะเป็น สีดำด้ายน้ำเงินนะครับ หล่อๆเลยครับ หล่อเท่ครับ นี่กดปุ่ม ปึ๊บ มีมูลลูปด้านบนนะครับผมพร้อมแรปหลังคาสีดำ มูลลูปด้านบนพร้อมแรปหลังคา ฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับของวีโค นี่ ภายในรถ เบาะปรับไฟฟ้า ตึบตึบ หล่อมากครับคันนี้ ภายในกว้างขวางนะครับสามารถพับเบาะ ปูฟูกลงนอนได้เลย พับเบาะก็จะเรียบแบบนี้นะครับ นี่สามารถใส่ของจุของได้เยอะบรรทุกจักรยานได้ครับ จะไปแคมปิ้งเที่ยวป่า กางเต็นท์ ได้สบายเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่โอ๊ตออฟโรดหมายเลขโทรศัพท์ 0985695239 0985695239 นะครับ หรือที่เพจ Ford โปรแรงจัดเต็มนะครับ Ford โปรแรงจัดเต็มยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ